กันต่อกับอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจนะคะ กับทางกระทรวงพมค่ะ เขาได้จัดโครงการพิธีเปิดตัวคู่มือ และการจัดห้องสุขาสาธารณะ จะน่าสนใจยังไง ไปรับชมพร้อมกันค่ะ
นายอนุกูล ปีดแก้ว ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานเปิดตัวคู่มือและการจัดห้องสุขาสาธารณะสำหรับทุกคน เพื่อแสดงถึงหลักการพื้นฐานและตอบสนองความต้องการของคนทุกกลุ่ม ซึ่งสอดคล้องตามหลักการสิทธิมนุษยชนและภารกิจหลักของกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงพม
คณะกรรมการส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศนะครับกำหนดให้มีคู่มือนะครับคู่มือเล่มนี้นะครับเพื่อที่จะให้จุดเริ่มต้นของการใช้ห้องน้ำสำหรับทุกคนเนี่ยนะครับซึ่งในรายละเอียดก็จะมีทั้งอำนวยความสะดวกทั้งเด็กเล็กนะครับผู้หญิงผู้ชายผู้สูงอายุคนพิการใช้ห้องนี้ในลักษณะอำนวยความสะดวกในมิติของห้องน้ำได้หมดเลย ไม่ว่าจะไม่ว่าจะ คนที่แบบ ความหลากหลายทางเพศทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเป็นห้องน้ำที่ให้นิยามของความเท่าเทียมอย่างแท้จริงก็คิดว่าคู่มือเล่มนี้ ก็จะเป็นคู่มือสำคัญนะครับที่จะเชื่อมโยงกับสังคมให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมผ่านการใช้สุขาสาธารณะนะครับหรือ Restroom for All นะครับเพื่อที่จะให้เห็นว่าประเทศไทยให้ความสำคัญเรื่องนี้แล้วเชื่อเหลือเกินว่าคู่มือเล่มนี้นะครับ จะให้ได้ผลจริงๆต้องขับเคลื่อนผ่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
วันนี้ต้องบอกว่าเป็นเป็นครั้งแรกที่เราเปิดตัวนะคะ คู่มือนี้เนี่ยจะถูกส่งต่อไปยังหน่วยงานภาครัฐทั้งหมดนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจอะค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ที่เว็บไซต์ของกระทรวงพมรวมถึงกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวทำเป็น คิว อาร์ Code ท่านสามารถที่จะโหลดแล้วก็นำไปใช้ได้เลย คืออยากจะขอความร่วมมือค่ะทุกหน่วยนะคะ ให้ช่วยกันนำคู่มือนี้ไปใช้ เพราะว่า มันจะเป็นห้องคือสุขานี่คือคือความสุขนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดพวกเราได้ร่วมกันทำพื้นที่สาธารณะให้ทุกคนเข้าถึงและมีความสุขได้ ก็จะเป็นแรงจูงใจให้ ทุกคนได้ออก ออกไปจากบ้านเพื่อจะไปท่องเที่ยวหรือว่าจะไปที่ใดๆก็จะเต็มไปด้วยความสุข